CIA กับการค้นพบ ยู เอฟ โอ ในเมืองไทยครั้งหนึ่งหน่วยงานข่าวกรองของสหรัฐติดตามการพบยานลึกลับที่ปรากฏตัวในเมืองไทย ในช่วงทศวรรษที่ แปดสิบ มีหนังสือเล่มหนึ่งชื่อ Riddle of Hangar eighteen เขียนโดยทิโมธีกรีน เบคลีย์ ทามอธีกรีนเบคลีย์ กูรูด้านจานบินและสิ่งลี้ลับเหนือธรรมชาติชาวสหรัฐ ตอนหนึ่งของหนังสือเล่มนี้เล่าเรื่องการตกของจานบินในประเทศจีน Crash in China แต่เนื้อหาของมันไม่ได้เกี่ยวกับจีนเลย แต่เกิดขึ้นในจังหวัดเชียงใหม่คาดว่าเพราะความสับสนของชื่อสถานที่ อย่างไรก็ตามเนื้อหารายงานก็ระบุชัดว่าเหตุการณ์นี้เกิดที่ไทยแลนด์และเป็นหนึ่งในเหตุการณ์ที่มีสีสันที่สุดในประเทศไทยที่เกิดขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบแปด หรือพ.ศ. สองพันห้าร้อยหนึ่ง ผู้ที่เขียนรายงานนี้คือกงสุลสหรัฐประจำเชียงใหม่และส่งเรื่องกลับมายังผู้บังคับบัญชาที่กรุงวอชิงตัน รายงานระบุว่าเมื่อวันที่ เก้า กุมภาพันธ์ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหนึ่ง มีคนในเชียงใหม่หลายคนพบเห็นวัตถุบินได้ในระดับต่ำแต่บินด้วยความเร็วมาก หนึ่งในพยานที่พบเห็นมีชาวอเมริกันหลายคน ซึ่งเล่าว่ายานบินลึกลับมีลักษณะเหมือนลูกไฟที่มีควันขาวเป็นทางยาวตามมาเป็นหางว่าว เช้าวันต่อมาเจ้าหน้าที่กงสุลทราบว่ายานลึกลับไปตกที่เทือกเขาทางตะวันออกของเมืองเชียงใหม่ บริเวณอำเภอสันกำแพงเกิดแรงสั่นสะเทือนหลังการตกรุนแรงมากเพราะเกิดการระเบิดติดตามมาโรเบิร์ตจอร์จบริวสเตอร์ โรเบิร์ต จอร์จ บรูสเตอร์ รองกงสุลและเจ้าหน้าที่วิเคราะห์ทางการเมือง ซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นเจ้าหน้าที่ ซี ไอ เอ เดินทางไปพร้อมกับนักข่าวเจ้าหน้าที่ท้องถิ่นและตำรวจไปยังที่เกิดเหตุตอนแรก คณะได้นั่งรถจี๊ปแลนด์โรเวอร์เข้าไปบนภูเขา จากนั้นเมื่อสุดทางเกวียนแล้วจึงต้องเดินเท้ากันไป พวกเขาได้ซักถามคนตัดฟืนหลายคนซึ่งยืนยันว่ารู้สึกได้ถึงแรงสั่นสะเทือนหลังการระเบิด อย่างไรก็ตาม คณะสำรวจตัดสินใจไม่เข้าไปลุยป่าต่อเพราะใกล้ค่ำและไม่ได้เตรียมอุปกรณ์พักแรมมาจึงต้องเดินทางกลับไปยังอำเภอสันกำแพงและตัวเมืองเชียงใหม่ก่อนกลับบริวสเตอร์ได้มอบสินน้ำใจเล็กๆให้กับคนตัดฟืนให้ไปช่วยนำชิ้นส่วนของยานลึกลับนั้นมา แต่ข้อมูลในหนังสือจบเพียงเท่านี้โดยทิ้งท้ายให้คิดว่าวัตถุดังกล่าวจะถูกพบหรือไม่ลุงแซมไม่ได้บอกเรา ลุงแซมในที่นี้หมายถึงรัฐบาลสหรัฐโรเบิร์ต จอร์จ บริวสเตอร์คงไม่ใช่แค่รองกงสุลธรรมดาธรรมดาเพราะต่อมาเขาดำรงตำแหน่งเป็นหัวหน้า ซี ไอ เอ ประจำเกาหลีใต้อย่างไรก็ตามงานของบริวสเตอร์ในเกาหลีใต้ไม่เกี่ยวกับจานบิน แต่เกี่ยวกับการเมืองเป็นหลักและอิทธิพลของเขาต่อการเมืองเกาหลีมีมากมาย บริวสเตอร์ เสียชีวิตด้วยโรคมะเร็งในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด ได้รับรับเหรียญเชิดชูผลงานดีเด่นด้านข่าวกรอง Distinguished Intelligence Medal จากต้นสังกัดของเขาคือ CIA แต่เราไม่ทางรู้ได้ว่าชิ้นส่วนของยานบินปริศนาที่ตกที่สันกำแพงนั้นอยู่ที่ไหนและสหรัฐทำอะไรกับมัน แต่เรารู้ว่า CIA ให้ความสนใจกับจานบินหรือ ยู เอฟ โอ ในช่วงเวลาไล่เลี่ยกันในช่วงปลายทศวรรษที่ สี่สิบ มีการพบเห็นวัตถุลึกลับมากขึ้นในสหรัฐทำให้เกิดความกังวลในหมู่ประชาชน กองทัพอากาศสหรัฐจึงตั้งโครงการ จี อาร์ ยู ดี จี อี ขึ้นเพื่อสืบสวนเรื่องนี้ แต่กลับกลายเป็นว่าเป็นการพยายามปลอบให้ประชาชนเข้าใจว่าสิ่งที่พบเป็นแค่เทหวัตถุในอวกาศ บอลลูนภาพลวงตาผสมกับความกลัวสงครามเย็นที่กำลังก่อตัวขึ้น แต่เพราะสงครามเย็นและตามด้วยสงครามเกาหลีทำให้สหรัฐต้องเริ่มโครงการสืบสวนเรื่อง ยู เอฟ โอ ขึ้นมาอีกเรื่อยๆ คราวนี้ CIA ก็ลงมาเล่นด้วยในช่วงต้นทศวรรษที่ ห้าสิบ มีการตั้งคณะกรรมการสืบสวนเรื่องนี้ เช่นโรเบิร์ตสัน พาเนล แต่ไม่มีการเปิดเผยข้อมูลในเวลานั้น ทั้งๆที่เกิดแรงกดดันในช่วงปลายทศวรรษที่ ห้าสิบ ช่วงเดียวกับเกิดกรณีที่เชียงใหม่ ให้เปิดเผยข้อมูลจากผู้สนใจยานบินลึกลับ โครงการสืบสวนที่ CIA เกี่ยวข้องล้วนแต่สรุปออกมาว่ายานบินลึกลับไม่ใช่ภัยคุกคามด้านความมั่นคง และสิ่งที่คิดว่าเป็นยานลึกลับนั้นคือวัตถุที่สามารถอธิบายได้ด้วยวิทยาศาสตร์ แน่นอนว่าคนที่เชื่อเรื่องจานบินไม่เชื่อคำอธิบายของ CIA แต่เชื่อว่าการที่โครงการหรือคณะกรรมการสืบสวนตั้งขึ้นมาเพื่อกลบเกลื่อนเรื่องจานบินจากความสนใจของสาธารณชน ในช่วงทศวรรษที่ หกสิบ CIA ดูเหมือนจะลดความสนใจเรื่องจานบินลงพร้อมๆกับที่สงครามเย็นกลายเป็นสงครามจริงๆผ่านตัวแทนในอินโดจีน สงครามเวียดนาม ในเวลานั้นกองทัพสหรัฐได้มาใช้พื้นที่ของประเทศไทยตั้งฐานทัพจากการตรวจสอบเอกสารของ CIA มีรายงานชิ้นหนึ่งที่น่าสนใจมาก เอกสารลงวันที่ หก กันยายน หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้า รายงานว่าเช้าตรู่วันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสี่ พอศอ.
สองพันห้าร้อยเจ็ด นักบินอเมริกันที่ฐานทัพแห่งหนึ่งพบเห็นยานแปลกปลอมรูปร่างเหมือนเฮลิคอปเตอร์ที่มีใบพัดพับไว้จอดอยู่ที่พื้นดินห่างจากค่ายทหารของไทยในเมืองนครพนมประมาณ ห้า ไมล์ไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ นักบินรายงานว่าเขาแห่งแสงสว่างเป็นลำใหญ่ส่องมาทางทิศทางตรงแนวเดียว หลังจากนั้นฝ่ายไทยได้ตรวจสอบพื้นที่ดังกล่าวไม่พบอะไรผิดปกติ มีรายงานว่ามีขบวนแห่ของประชาชนไปยังวัดและคนในขบวนถือโคมไฟฟ้าแรงไฟสูงมาด้วย และบอกว่าส่องขึ้นไปบนท้องฟ้าแต่เมื่อตรวจสอบเส้นทางของขบวนแห่แล้วไม่ตรงกับเส้นทางที่นักบินพบเห็นยานลึกลับนั้น รายงานยังเปิดเผยด้วยว่ามีการพบเห็นวัตถุบินกำหนดเอกลักษณ์ไม่ได้ ยู เอฟ โอ เอส หลายครั้งในพื้นที่ดังกล่าวเนื้อหาระบุว่าการพบเห็น ยู เอฟ โอ เอส โดยเรดาร์และตาเปล่าดังเช่นที่ถูกพบโดยนักบิน ไม่ใช่ปรากฏการณ์ใหม่โดยเฉพาะในตอนกลางคืน จนถึงเดือนมกราคม หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้า มีรายงานการพบเห็น ยู เอฟ โอ เอส ในค่ายทหารของไทยที่นครพนมถึง เจ็ด ครั้งเฉพาะระหว่างวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบแปด ถึง หนึ่ง มกราคม หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้า เท่านั้น ความพยายามใดๆของเครื่องบินสอดแนมของฐานทัพที่จะระบุตัวตนของวัตถุเหล่านั้นไม่ประสบผลสำเร็จ เอกสารฉบับนี้มีชื่อว่า Unknown Entity Unidentified Flying Object Thought to be to be a Helicopter Observed Near นครพนม วัตถุการบินที่ไม่ทราบตัวตนที่คิดว่าเป็นเฮลิคอปเตอร์ถูกพบใกล้นครพนม หมายเลขเอกสาร CIA อาร์ ดี พี แปด หนึ่ง อาร์ ศูนย์ ศูนย์ ห้า หก ศูนย์ อาร์ ศูนย์ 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 หนึ่ง ศูนย์ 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 เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ สอง สอง หนึ่ง นี่คือหลักฐานที่ชัดเจนที่สุดของความเกี่ยวพันระหว่าง CIA และ ยู เอฟ โอ เอส ในเมืองไทย แต่มันก็ยังไม่ชัดเจนพอที่จะระบุว่าวัตถุลึกลับที่ว่านั้นคืออะไร